สวัสดีครับผมตาแจมครับวันนี้จะมาลองดักแมงจีซอนนะครับ ลองดักครับวันนี้ซื้ออุปกรณ์มาใหม่นะครับ มาลองดัก แมงจีซอน ไม่รู้จะมีหรือเปล่าครับนี่ครับ ที่เรานะครับ จะเป็นทางโน้นจะเป็นที่นานะครับ นาก็ทำนาปังนะครับ เป็นนาปังแล้วก็เป็นป่าข้าวโพดนะครับ แต่ไม่รู้จะมีแมงจีซอนเปล่าเพราะว่าแถวเนี้ย จะไม่มีใครดักนะครับผมก็จะลองดักดูนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่าครับนะครับลองขุดฝัง ถังเลยครับว่า ครับเย็นเลยนะครับ ลองเลยนะครับ เอาตรงนี้แหละ ดินแข็งนะครับ ไม่ได้เอา ไปตักหานะ ใหม่ๆแล้วครับไม่มีใครดักนะครับแถวนี้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า ดักกันยังไงหรือเปล่า ผมก็จะลองดักเหมือนกันนะครับ จะลองดักว่าจะมีแมงจีชอนหรือเปล่าครับก็ซื้อ อะไรมาจาก อาซาด้านะครับ ลองดักดูนะครับ โอเคครับ นี่ครับประมาณนี้ นะดินถมเลยครับ นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาไฟมาตั้งนะครับ จะเอาเครื่องเสียงมาติดตั้งนะครับ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไฟมาตั้งนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของเราครับนี่ก็เป็นฮอนนะครับ นี่อันนี้ซื้อมาใหม่เลยนะครับลองสั่งมาจากอาซาด้านะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูก่อนนะครับยังไม่ได้ใช้ที่ไหนนะครับที่นี่ที่แรก แล้วก็ครั้งแรกที่ทำนะครับ เราเสียบก่อนนะครับ นี่ก็สั่งมานะครับ อาซาด้านะครับ300 กว่าบาทนะครับ เห็นป่ะ เดี๋ยวเราจะหันไปทาง ทุ่งนานะครับ ครับเนี่ยครับเราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเสียงดูนะครับว่า ดังประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับ ครับเสียงดังประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอดึกสักหน่อยก็เดี๋ยวเราลองมาเปิด ครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดครับเดี๋ยวรอ ให้มืดๆกว่านี้สักหน่อยครับประมาณ1 ทุ่มหรือ2 ทุ่มแล้วเราจะลองเปิดอีกสักครั้งนะครับ ว่าจะมีแมงเข้ามาหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอมืดๆก่อนนะครับนี่ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับ ครับ ครับ ตอนนี้เราก็ไปเปิดไฟแมงกันแล้วนะครับ เปิดพานดู ครับเดี๋ยวเราเปิดไว้นี่สัก ประมาณสัก2 ทุ่มเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าจะมีแมงเข้ามาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้ สักพักก่อนครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูแมงนะครับว่ามีเข้าหรือเปล่าครับนี่ครับ แมงครับ เดี๋ยวเข้ามาเยอะนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเรา จะลองดูอีกสักพักนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คล้ายๆว่าแมงมันจะบินขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่สักหน่อยนะครับ ทีแรกผมว่าผมจะไม่ใส่น้ำครับไม่ได้เอาเตรียมน้ำมานี่เตรียมแต่น้ำกินนะเอาน้ำกินนะครับใส่เลยครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวไม่มีน้ำกินครับ ครับเดี๋ยว รออีกสักพักหนึ่ง ประมาณสัก4 ทุ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสักรอบนะครับ ประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่ามี เข้าเยอะไหมครับ ครับเข้าอยู่นะครับก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเดือนแจ้งนะครับอากาศแจ้งนะครับ ฟ้าแจ้งนะครับ เกี่ยวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับว่าฟ้าแจ้ง แต่ก็ไม่ค่อยเข้า ก็ไม่ค่อยมีคนดักนะครับไม่ใช่ไม่ค่อยมีคนดักไม่มีคนดักเลยนะครับแต่ไม่รู้ว่า มันจะมีแมงหรือเปล่าครับ แต่ก็เข้าอยู่นะครับ แต่เข้ามาเยอะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนเช้ากันทีเดียวเลยดีกว่าครับว่า จะเข้าเยอะไม่เยอะครับ ครับเดี๋ยวดูตอนเช้าดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ตะวันยังไม่ขึ้นครับแต่เช้าแล้วครับแจ้งแล้วครับ เรามาดูแมงกันแล้วครับ ว่าจะเข้าเยอะเปล่านะครับ นี่ครับ โอ้ไฟ ก็จะหมดพอดี ครับไฟก็จะหมดพอดีนะครับ รีบรีนะครับ เปิดเมื่อคืนนะครับ นะครับได้ประมาณนี้ครับ แต่อากาศเย็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ คงจะเข้าแต่ตอนหัวค่ำนะครับ ไม่ค่อยเข้าเยอะนะครับก็ดักครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ดักครั้งแรก มันเกี่ยวกับอากาศเย็นหรือเปล่าครับเพื่อนๆก็ยังไม่รู้นะครับก็ลองดักดูนะครับ ครับ หลอนนะครับเดี๋ยวถอดแบตก่อนนะครับ แบตนี้ก็ใช้ได้หมดคืนเหมือนกันนะครับเปิดไว้หมดคืนเลยนะครับ สงสัยก็จะมาหน้าคงจะเข้าอยู่นะครับแต่ดูนะครับ คงจะมุดลงนะครับมีรูมีอะไรนะครับ มีรูนะครับนี่ครับเยอะเลยนะครับ สงสัยจะมุดเข้าอยู่ใต้นี้นะครับ นี่ครับมุดเข้าไปในดินนะครับ เดี๋ยวเราคุยดูนะครับ คุยดู โอ้เร็วมากครับ หลายตัวอยู่นะครับ ตื่นมาแล้วหลุมครับ มาวันหน้าก็ต้องมาขุดมาออกนะครับ ถ้าวันหน้ามาก็ต้องมาขุดเอาออกแล้วก็จะเอาวางไปใหม่นะครับ ครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ